โอ้นี่อานิสงส์แห่งบุญนี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดาเนาะ เรื่องที่เรานึกไม่ถึงเลยเวลาจะเกิดขึ้นมาเนี่ย เป็นภิกษุณีตั้งแต่ยัง อย่าวัยกี่ขวบนะจ๊ะ อ๋อเจ็ดขวบนี่มหัศจรรย์เนาะ มีความสุขตั้งแต่เจ็ดขวบสุขในธรรมนี่เนาะ หมดกิเลสด้วย ดีไม่ใช่อย่างนี้ และมีทิพยจักขุ นั่งเพลินเลยถ้ามีทิพยจักขุนี่นะเพลินไหมสมมติเรา นั่งแล้วเราเห็น ภพภูมิอะไรต่างๆดีไหมจ๊ะ มองข้ามโลกข้ามจักรวาลไปเลย อย่างนี้ดีไหม เพลินไหม อยู่คนเดียวนี่เหงาไหม เบื่อไหม อ้าวมันเห็นตลอดอย่างนี้เนาะ สบายอย่างเงี้ยนี่ไง นี่อานิสงส์แห่งการจุดประทีป ถวายพุทธบูชาในขณะที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงดับขันธปรินิพพานไปแล้วนะแค่ต้นโพ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ แทนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะเป็นที่บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ แต่ใจ ผูกพันไว้กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยปรารภเหตุ ตรงต้นโพเนี่ยเชื่อมไปถึงเลย นี่นะน่าอัศจรรย์เนาะ เนี่ยตาทิพย์ที่ดี ถ้าเราสมมติเรานั่งแล้วมีรัศมีนี่ดีไหมจ๊ะ ไปไหนก็สว่างอย่างนี้เนาะไปถึงกายมนุษย์หยาบนะ สว่าง เรื่องออร่าไปไกลๆนี่นะเออ มีแต่จะเริงร่าไปเรื่อยๆ รัศมีนี่นะ <laughs> สว่างไว้ตลอดนี่ ดีเนาะ ถ้าดีแล้วก็วันพรุ่งนี้มาจุดมาคาประทีปกันเนาะ อืม มีพระรัศมี ทำไมผู้มีบุญในการก่อนมักจะเกิดเมืองหงสาวดีเนี่ย ไม่เกิดปทุมธานีมั่งนะ อ๋อคนละยุคกันนะ นี่เออแต่ไม่เป็นไรเกิดที่ไหนไม่สำคัญสำคัญมาเกิดใหม่นี่นะ นี่อ๋อ ที่ปทุมธานีเนี่ยที่คลองหลวงตรงนี้เนาะสำคัญเลย เพราะฉะนั้น เราจะต้องรักษากายวาจาใจเราให้ใสๆนะ ให้นิ่ง เห็นความสว่างภายใน เพื่อที่ว่าเราจะได้ถ่ายทอดความสว่าง จากดวงใจผ่านมือของเราสู่ดวงประทีป ดีไหมจ๊ะ เออ แล้วก็ดูนะถ้าเรา มี บุญบารมีนี่นะ เราจะเห็นการเสด็จมา ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ท่านดับขันธปรินิพพานแล้ว แต่ มีพระธรรมกาย บังเกิดขึ้นปรากฏอยู่นี่นะจ๊ะ ในอายตนะนิพพานเสด็จมาเลย ในสมัยพระเดชพระหลวงปู่ พระผู้ประมาณหลวงปู่ นี่นะจ๊ะ พอถึงวันสำคัญทางพุทธศาสนาเนี่ยวันมาฆะวันวิสาขะ โอ้ท่านสั่ง ทีมงานเนี่ยโรงงานทำวิชาเลยนะ ล่วงหน้าเจ็ดวัน ให้ไปอาราธนา พระนิพพานพระธรรมกายเสด็จลงมา ให้มนุษย์เห็นตอนที่ เวียนเทียนนะ เออ รอ ว่าแล้วมันน่ามหัศจรรย์เนี่ยเดียว ในทุกๆครั้งก็บังเกิดขึ้น ก็เห็น มีโยมอยู่ท่านหนึ่งเนี่ยเล่าให้ครูไม่ใหญ่ฟังเนาะ ท่านบอกท่านยังปลื้มไม่หายเล่ากี่ทีท่านก็จะอัลเลอร์ทุกที แม้วันคืนล่วงไปล่วงไปเนี่ยนะจ๊ะ นี่หน้าท่านก็ล่วงไปล่วงไปเรื่อยๆเลย แต่ความ alert ที่ไม่มีเจือจางเลย เออ ท่านบอกว่า พอฟังเทศเสร็จอะไรเสร็จสวดมนต์เสร็จเพียร เทียนรอบโบสถ์ วัดปากน้ำภาษีเจริญ เวียนไปแล้วก็มองไปบนท้องฟ้าก็ เห็นองค์พระน่ะ พระแก้วใสๆด้วยตาเนื้อ ตาเนื้อ เห็นตลอดเลยท่านก็ปลื้มมาก และยังไม่พอนะจ๊ะ ขากลับนี่ท่าน ลงเรือ นี่นะจ๊ะที่ท่าน้ำ หันกลับไปยังเห็นเลย เออนึกว่าจะให้เห็นเฉพาะไอ้ตอนเวียนเทียน ไม่ลงเรือขากลับยังเห็น บอกมองดูจนกระทั่งถึงตลาดพลู นี่นะจ๊ะเออ เอ๊ะพรุ่งนี้เราน่าจะ มีอย่างงี้บ้างเนาะเออนี่ตาดีมีบุญเราก็จะได้เห็นนี่นะเพราะฉะนั้นเราควรจะต้องรักษาใจของเราให้ ใสๆนี่นะจ๊ะตั้งแต่คืนนี้เรื่อยไปเลยจนกระทั่งถึงพรุ่งนี้ทั้งวันทั้งคืนเลย อย่างนี้ดีไหมจ๊ะ อ่านี่นะ